บนสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง ในคืนเดียวกันนั้น สองชายหนุ่มต่างวัยของค่ายมวยเกียรติเพชรทอง โดนพันธนาการสองมือไพล่หลังด้วยกุญแจมือ นั่งอยู่หน้าโต๊ะร้อยเวร ที่กำลังสอบปากคำพวกเขาอยู่ ถัดไปโต๊ะใกล้ๆกัน มีสองลูกกระจอกของไอ้จี๊ดที่วิ่งหนีสับตีนแตกเมื่อคืนนั่งอยู่ ต่างกันตรงที่ไอ้สองลูกกระจอกนั้นไม่โดนพันธนาการมือทั้งสอง และยังมีร่างชายต่างวัยยืนอยู่ใกล้ๆโต๊ะนั้นอีกสองคน ใบหน้าชายทั้งสองทะมึงทึง บอกถึงความโมโหอย่างชัดเจน เป็นใครไปไม่ได้ กำนันเบิ้มผู้กว้างขวางและมากอิทธิพลในพื้นที่ หนุ่มใหญ่วัยใกล้หกสิบใบหน้าดุดัน มีหนวดสีดำเข้มขึ้นหนา บริเวณบนริมฝีปากที่ขณะนี้กำลังคาบไปอยู่ รูปร่างสูงใหญ่ลงพุง มือทั้งสองกุมอยู่ที่หัวไม้เท้าสีดำเงา ที่เท้าอยู่กับพื้น ส่วนชายอีกคนคือไอ้จอร์จลูกชายคนโตสุดแสบของเขานั่นเอง ไอ้จอร์จเจ้าของใบหน้าเหี้ยมเกรียม หนุ่มฉกรรจ์วัยยี่สิบเจ็ดปี รูปร่างสูงใหญ่หนาบึกบึนผิวดำแดง ใส่กางเกงยีนสีดำ สวมทับด้วยเสื้อคลุมลายพราง ซึ่งขณะนี้ยืนกอดอกอยู่ ผมต้องการแจ้งข้อหาพยายามฆ่ามันทั้งสองคนที่ทำร้ายลูกผม กำนันมากอิทธิพลเอ่ยเสียงเข้ม ได้ครับกำนัน ผู้หมวดร่างเล็กวัยใกล้เกษียณตอบ แต่ว่ามันเป็นเหตุทะเลาะวิวาทนะครับลุงกำนัน ชายหนุ่มรุ่นพี่ต้นเอ่ยทันที มึงมีปัญหาอะไรวะ ไอ้จอร์จตะคอกเสียงเข้ม พร้อมทำท่ายึกยัก เอามือล้วงเข้าไปในเสื้อคลุมลายพราง เอกชายหนุ่มหันหน้ามองเจ้าของเสียงนั้นทันที อย่างไม่เกรงกลัว พร้อมทำท่าจะลุกขึ้น แต่ทว่าชายในชุดสีกากีสองนายที่ยืนอยู่บริเวณนั้น มาห้ามไว้ทัน เดี๋ยวมึงเห็นดีกับกูแน่ ไอ้เอก ไอ้จอร์จกัดฟันพูด เมื่อไรก็ได้ เอกตอบทันควัน พร้อมพยักหน้าให้ลูกกำนันอย่างยียวน ก่อนที่ทุกอย่างจะบานปลาย ร่างมะขามข้อเดียวก็เดินเข้ามา สวัสดีครับครู เอกและต้นพูดพร้อมกัน ครูมวยพยักหน้ารับแล้วเอ่ยทันที เกิดเรื่องอะไรขึ้น ต้น เอก จากนั้นครูมวยวัยเก๋าก็ได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่างละเอียด ก่อนหันไปทางกำนันผู้มากอิทธิพล ทั้งสองยืนพูดคุยกันอยู่พักใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าจะตกลงกันไม่ได้ และเริ่มมีเสียงดังขึ้นจากฝั่งกำนันคนดัง มันเล่นลูกผมปางตายเลยนะ ผมไม่ยอม กำนันเอ่ยเสียงดัง ผมขอสักครั้งแล้วกันครับกำนัน ถือว่าเห็นแก่ผม ครูมวยพูดเสียงเรียบ กำนันตอบทันทีอย่างมีอารมณ์ ไม่ได้ ส่งไอ้เด็กสองคนนั้นมาให้ผม หน้าไหนขวาง เจอดีกันแน่ ครูมวยนิ่งไปชั่วขณะ ในใจรู้ดีว่าถ้าส่งสองลูกศิษย์ไปให้กำนัน ก็เท่ากับว่าส่งพวกเขาไปตายเท่านั้นเอง อีกอึดใจต่อมาครูมวยก็เอ่ยเสียงราบเรียบแต่หนักแน่น คงไม่ได้ครับกำนัน กำนันหันขวับมามองหน้าครูมวยทันควัน สองชายรุ่นใหญ่สายตาประสานกัน แววตาทั้งสองแข็งก้าว ก่อนกำนันเอ่ยขึ้น ได้ ถ้าครูอยากเป็นศัตรูกับผม กำนันจะเอาอย่างนั้นเหรือครับ ครูมวยเอ่ยนิ่งๆแบบไม่หวั่นเกรง ทันใดนั้นไอ้จอร์จตัวแสบสะบัดเสื้อลายพรางทำให้เห็นเก้ามมสีดำมะเมื่อมที่ซอกเอว พร้อมจะปรี่เข้าหาครูมวย แต่กำนันยกมือขวางมันไว้ ก่อนครูมวยวัยเก๋าหันมองหน้าไอ้จอร์จพร้อมพยักหน้าและยิ้มมุมปาก แต่ก่อนที่อะไรจะบานปลาย ชายในชุดสีกากีก็เดินเข้ามา สวัสดีครับครูศักดิ์ ตำรวจยศพันตำรวจโทวัยกลางคน เอ่ยแล้วยกมือไหว้ สวัสดีครับสารวัตร ครูมวยเอ่ยพร้อมยกมือรับไหว้ เขาเป็นตำรวจตงฉินที่รักความยุติธรรมและเงินซื้อไม่ได้ เขาได้รับการประสานจากครูมวยระหว่างเดินทางมายังสถานีตำรวจ พอรับรู้เรื่องราวคร่าวๆบ้างแล้วจากปากครูมวย ที่นี่สถานีตำรวจนะครับ ถูกก็ว่าไปตามถูก ผิดก็ว่าไปตามผิด ไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมาย นายตำรวจตงฉินเอ่ยเสียงเข้ม แล้วหันไปทางตำรวจสองนายที่ยืนอยู่แถวนั้น จ้ามูดำเนินคดีกับคนพกพาอาวุธเข้าสถานที่ราชการด้วย พร้อมชี้นิ้วไปที่ไอ้จอร์จตัวแสบ ไอ้จอร์จหันมองหน้าคนที่เป็นบิดา ซึ่งตอนนี้ยืนกัดฟันนิ่งอยู่ กำนันพยักหน้าให้ลูกชายเขาอย่างจำยอม เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ทุกอย่างก็เสร็จสิ้น เอกกับต้นสองชายหนุ่มโดนข้อหาร่วมกันทะเลาะวิวาทและเสียค่าปรับไปเรียบร้อย ส่วนไอ้จอร์จเสียค่าปรับแค่ข้อหาพกพาอาวุธเนื่องจากปืนนั้นมีทะเบียนก่อนที่ทุกคนจะแยกย้าย กำนันผู้มากอิทธิพลและลูกชายตัวแสบ เดินผ่านมาทางครูมวยและนายตำรวจตงฉินที่กำลังยืนคุยกันอยู่ กำนันหยุดและมอง กัดฟันพูดเสียงเบาแต่พอได้ยิน ผมย้ายคุณได้เมื่อไหร่ เราเจอกันแน่ พร้อมมองหน้าคนทั้งสองก่อนเดินจากไป ต่อไปนี้เอ็งสองคนต้องระวังตัวให้มากนะ กำนันมันเอาแน่ ครูมวยเอ่ยขณะขับรถกลับค่ายมวย สองเดือนต่อมา เด็กหนุ่มเดินหน้าซ้อมมวยอย่างเต็มตัว เพื่อเป็นนักมวยอาชีพ ตามคำแนะนำและชักชวนของครูมวยและเอกชายหนุ่มรุ่นพี่ ร่างกายของเขาแข็งแกร่งและกำยำขึ้น เนื่องจากฝึกและซ้อมมวยทุกวัน เด็กหนุ่มใช้ชีวิตตามปกติแต่ระวังตัวมากขึ้นจากคำเตือนของครูมวย ค่ำวันนั้นหลังจากเด็กหนุ่มกลับจากค่ายมวย เขาเดินตามทางที่มืดสลัวเหมือนเช่นทุกวัน ขณะที่เขากำลังเดินอยู่ มีรถมอเตอร์ไซค์ขับสวนเขาไป เป็นชายสองคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ ไอ้คนซ้อนหันมามองเด็กหนุ่มที่เดินอยู่ แล้วทำท่าทางสะกิดกัน จนไอ้คนขับหันกลับมามอง ขณะรถกำลังจะเลยเขาไป เด็กหนุ่มเอะใจนึกถึงคำเตือนของครูมวยขึ้นมาทันที เขาหันหลังกลับไปมอง พอมอเตอร์ไซค์คันนั้นพ้นทางโค้งพร้อมแสงไฟหน้ารถหายลับไป เด็กหนุ่มก็รีบกระโจนลงข้างทาง ซึ่งเป็นพงหญ้าไม่สูงมากนัก เขานั่งอยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่ๆ ปรากฏแสงไฟจากหน้ารถก็ส่องพ้นโค้งกลับมา พร้อมเสียงรถมอเตอร์ไซค์เขาก้มหัวลงต่ำนั่งนิ่ง พอรถคันนั้นขับมาถึงและเลยเขาไป เด็กหนุ่มจำได้ดีว่าเป็นคันเดียวกับที่เพิ่งขับผ่านเขาไปเมื่อกี้ มันสองคนบนรถหันซ้ายหันขวาเหมือนมองหาใคร เด็กหนุ่มเริ่มเอะใจ แล้วนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นอีกชั่วครู่ กำลังว่าจะลุกขึ้นเพื่อเดินกลับบ้าน พันหูของเขาก็ได้ยินเสียงรถแว่วมาไกลๆ เขาจึงนั่งนิ่งหลบอยู่ที่เดิม มอเตอร์ไซคันเดิม คนซ้อนสองคนเหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิม คือมันปิดไฟหน้ารถขับกันมา มันสองคนจอดรถเลยเด็กหนุ่มไปประมาณสิบเมตร มันหายไปไหนวะ ไม่รู้ว่ะ ไปจริงๆ เสียงมันสองคนคุยกัน แต่เด็กหนุ่มก็พอที่จะได้ยิน ก่อนที่พวกมันจะสตาร์ทรถขับกันออกไป เด็กหนุ่มนั่งรออีกอึดใจใหญ่ๆ เขาก็ลุกลัดเลาะเดินทางกลับบ้าน เขาหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย เพราะฝึกซ้อมมาทั้งวัน เขาหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ จนมีบางอย่างทำให้เด็กหนุ่มต้องสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกคืนนั้น กลิ่นน้ำมัน กลิ่นควันไฟ และเสียงแตกลั่นดังเปาะแปะเปาะแปะ เขาเด้งตัวลุกขึ้นตะโกนสุดเสียงหลังตั้งสติได้ว่าอะไรเป็นอะไร
ไฟไหม้
ก็จบลงไปแล้วนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ